แม่กินได้เลย
อ่ะหยิบเลยลูก
อร่อย
อร่อยเนาะ ครับครับเดี๋ยวแม่กิน
เลือกเลยกินได้เลย มาลูกโป่งไปมึง
โตโล
โยโร อุ้ยจะบอกคุณนะล้างกินทีละอันนะ พี่เปลี่ยนเดี๋ยวพี่กินไม่หมด
Wow.
แล้วแม่อย่าเอาอะไรมาตังอย่าเอาอีกนะขอร้องอร่อย ตังมากินก่อน
โอ้
จ้า เลือกเอง
อืม
โอ้ ต้องกินให้หมด อร่อยบ๊ายบาย
ผัก
ป๊าสั่งอะไรนะ
ปุ๋ย
ป๊าระวังกินไม่หมด ป๊าสั่งมาแต่ป๊าไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่า
หมด
อันนี้กินเล่นได้สบายหลังๆอ่ะ พี่แซลมอน
อันนี้อร่อยไหม
ของญี่ปุ่นนี่ แล้วแซลมอน เอารัวเลยเอา เอาเหรอ
ตัว ข้าวติดตรงอันนี้หนู
มีฝากผู้สาวเหรอลูก
ดูดิป้า
เออ
พูดเยอะเลยละ
เออ
ด้วยแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ข้าวหมู2,800